สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆ สวัสดีปีใหม่ พ.ศ. 2567 ถึงจะเป็นปีใหม่แล้วแต่มีข่าวเก่า ที่ต้องเสนอข่าวเก่าเพราะว่าผมเพิ่งเห็นนะ คือมีช่อง YouTube ชาวเขมรเนี่ยเขาลงคลิปนี้เมื่อ 7 เดือนที่แล้ว เป็นคลิปเกี่ยวกับคนไทยกลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่งเขาทำพิธีอะไรกันสักอย่าง มีพาน มีดอกไม้ มีโต๊ะบูชา แล้วก็มีการร่ายรำอยู่หน้าโต๊ะหมู่เนี่ยแหละ แต่ที่น่าสนใจเนี่ยคือหัวข้อของคลิปวิดีโอเนี่ยเขาเขียนว่า หลังจากปิดทางเข้าพระวิหารของฝั่งกัมพูชาเนี่ย ชาวไทยก็มาทำพิธีแปลกๆ คล้ายๆ กับว่าเป็นพิธีขอให้เขาเปิดทางเข้า ผมก็งงเลยเดี๋ยวเฮ้ยมีคนไทยที่ทำพิธีแบบนี้ด้วยเหรอ มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการปิดทางเข้าจริงเหรอ แล้วมันเป็นคลิปช่วงเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นประเพณีอะไรสักอย่างของชาวบ้าน แล้วเจ้าของช่องเนี่ยเอามามั่ว ผมก็ไปหาที่มาของคลิปนี้ ผมก็หาไม่เจอนะครับ ความสามารถไม่ถึง แปลภาษาของเขาก็ไม่ค่อยจะออกนะ แปลออกแต่หัวข้อ ผมก็เลยมาอ่านความเห็นของช่องนี้ดีกว่า ความเห็นของสมาชิกเขานะ FC เขาอะไม่ใช่น้อยนะครับ 160 กว่าความเห็น แปลว่าเขาอาจจะใส่ไฟเราอย่างหนักเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาแปลให้ฟัง ความเห็นแรกเขาชื่อบูริน
เขมรต้องไม่แพ้ภูมิปัญญาไทยอีก เวลาหิวก็มาขออาหารจากชาวเขมร กินเสร็จยังหยิบจานทุบหัวเขมรทันที
โอ้โห นี่ก็เหมือนกับว่าเขาว่าเราเป็นขอทานเลยนะ ใครขอข้าวใครกินกันแน่เนี่ย ผมชักงงแล้วอ๋อมีความเห็นตอบกลับจากชาวไทยนะครับ เพื่อนไทย เขาชื่อมุกนะ เขาบอกว่า
ใครขอข้าวเขมรกิน เขมรมาขอทานในไทยมากมาย มาทำงานด้วย เขมรอดอยากถึงมาไทย
คิดเหมือนผมเลยครับ เพื่อนไทยคนนี้ ต่อมาเป็นชาวเขมรชื่อ นารีเขาบอกว่า
อย่าเปิดเลย ประเทศไทยมีแผนที่ไม่ดีเกี่ยวกับการก่อสร้างนครวัด เท่าที่รู้มาชาวไทยต้องการลอกเลียนแบบกลยุทธ์วิธีสร้างวัดและรูปแบบ ไม่ควรให้คนไทยเข้ามาชมจะดีกว่า ชาตินี้ปิดเลย
บอกว่าเราต้องการที่จะเข้าไปเพื่อที่จะลอกเลียนแบบวิธีการก่อสร้างนะ ไม่รู้ไปอยู่ไหนมานะครับ ชาวเขมรคนนี้ ของไทยเราเนี่ยมีทั้งแบบดั้งเดิม แล้วก็แบบที่เพิ่งสร้างใหม่ โดยที่ไม่เคยขอให้เขามาสอนวิธีสร้างเลย ที่จริงแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเขาเองน่ะ สร้างเป็นหรือเปล่า หรือว่าอาจจะสร้างเป็น เพราะเขาก็มาทำงานก่อสร้างในไทยหลายชั่วอายุคนแล้วนี่ คนต่อมาชื่อดราปิ เขาบอกว่า
หากเปิดชายแดน ในอนาคตไทยก็จะมีปัญหามากขึ้น เพราะปัญหาชายแดนในพื้นที่แม้จะยังสงบแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข ถึงเปิดบ้านเราก็จะไม่ได้รับกำไรมากนัก เพราะนักท่องเที่ยวจะไปไทยมากกว่าชาวกัมพูชา เพราะถนนจากประเทศไทยเขาดีกว่า จะกลายเป็นว่าการท่องเที่ยว โรงแรมอาหารของไทยจะเจริญกว่าเรา มันจะทำให้เกิดปัญหาอีกครั้ง
ดูเขาค่อนข้างคิดมากนะ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือนชาวไทยเราจะไม่ค่อยสนใจเขาพระวิหารของฝั่งกัมพูชาแล้วนะ คือความรู้สึกมันเหมือนกับว่าพังไปแล้วไอ้ประโยคแบบว่าแบงค์พันอยู่ในโคลนก็ยังเป็นแบงค์พันมันใช้ไม่ได้จริงนะครับ เพราะว่าถ้าแบงค์พันไปอยู่ในโคลนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเศษกระดาษ แต่กลับกันนะ ถ้าแบงค์20ไปอยู่ในเมืองทอง มันก็จะกลายเป็นแบงค์20ที่มีมูลค่ามากกว่าแบงค์20ทั่วไป เพราะว่าดูสะอาดไม่มีรอยยับ คนต่อมาชื่อเฮียละเปง ก็เป็นชาวเขมรเหมือนกัน เขาบอกว่า
ในฐานะคนชาวกัมพูชา ฉันอยากจะขอให้เด็กๆชาวกัมพูชาทุกคนได้ไปเยี่ยมชมปราสาทพระวิหารสักครั้งในชีวิต เพราะทิวทัศน์ที่นั่นสวยงามจริงๆราวกับสวรรค์เบื้องบน ซึ่งบรรพบุรุษชาวกัมพูชาของเราได้ฝากเอาไว้สู่ชั่วหลายอายุคน ทั้งยังมีลูกหลานของชาวกัมพูชาดูแลอย่างดี ฉันขอเรียกร้องให้ผู้นำทุกคนดูแลทหารที่ยืนเฝ้าวัดแห่งนี้ อย่ากลัวที่จะเหนื่อยเพื่อจะได้มีกิน
เขาบอกว่าสวยงามราวกับสวรรค์ ถ้าสมัยก่อนนะผมก็ยอมรับว่าใช่ แต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนกับกระดาษวาดภาพ เคยมีคลิปหนึ่งนะที่ชาวต่างชาติเขากำลังเดินเที่ยวอยู่ในนครวัดเนี่ยแหละ แล้วก็ไปจ๊ะเอ๋กับทีมงานของทางเขมรเขากำลังวาดภาพอะไรลงบนกำแพงอยู่ วาดลงบนกำแพงโบราณเลยนะ เพื่อที่จะเตรียมแกะสลัก ชาวต่างชาติคนนั้นเขาก็โวยวายแบบเฮ้ย no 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 stop stop หยุดเลยคุณทำอย่างนี้ไม่ได้ ชาวเขมรทุกคนหันหน้ามามองพร้อมกัน แล้วก็ทำต่อไป ไหนไหนใครบอกว่าชาวเขมร 60% รู้ภาษาอังกฤษ แม้แต่ช่างก่อสร้างก็ยังรู้ คนต่อมาชื่อเชียนเด็ด เขาบอกว่างี้
สำหรับเจตนาที่ไม่ดีของประเทศไทย ขอให้เทพเจ้าแห่งสวรรค์และเทพเจ้าแห่งดินลงโทษคุณ
ลงโทษใครกันแน่ครับเนี่ย ล่าสุดโดนขับไล่ไปอยู่ป่า ห่างจากวัด 20 กิโลเมตร ก็จากการที่โดนไล่ที่ทุกคนนะครับ เพราะว่าทางยูเนสโกเขาจะไม่เอานครวัดไว้ในมรดกโลกแล้ว เนื่องจากว่าเลอะเทอะไม่เหมือนเดิม ทางรัฐบาลเขาคิดวิธีแก้ไขอะไรไม่ออกก็เลย ขับไล่แล้วก็ยึดพื้นที่ไปไม่ให้ค่าชดเชยด้วย ตอนแรกผมก็สงสารนะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว ชาวเขมรคนต่อมาชื่อโตโรโตโร
อย่าเปิดประตูเด็ดขาดขอร้องเถอะครับ ผมเป็นชาวกัมพูชาในไทย เพราะได้ยินคนไทยพูดว่าที่ไทยได้กำไรจากการเปิดประตูมาก
ชาวเขมรคนต่อมาชื่อโบดินิ
ปู่ย่าตายายของเราคาดหวังที่จะไม่ให้เปิดประตูวัด เพราะชาวไทยพยายามที่จะบีบคอชาวกัมพูชาจนตาย แต่ตอนนี้ชาวไทยได้เห็นความรุ่งโรจน์ของเขมรแล้ว เขมรมีชื่อเสียงที่บรรพบุรุษเขมรสร้างขึ้นไว้ให้ลูกหลานจนปัจจุบัน อนาคตของเขมรยังไม่จบ เพราะงั้นอย่ามาปล้นเขมรอีก
ความรุ่งโรจน์อะไรของเขาผมยังไม่เห็นเลยอ้อใช่ใช่เห็นแล้วครับ ผมเห็นความรุ่งโรจน์ของชาวเขมรแล้ว คือก่อนหน้าเนี่ยผมคิดว่าประเทศจีนเนี่ย ประเทศที่ชอบก๊อปปี้อันดับหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นเกาหลีใต้แซงขึ้นมาประเทศที่ชอบก๊อปปี้ ล่าสุดนี้ชาวเขมรโชว์ความรุ่งโรจน์แล้ว เป็นประเทศอันดับหนึ่งในการก๊อปปี้ ที่ยกให้เป็นอันดับหนึ่งเนี่ย เพราะว่าประเทศอื่นเวลาเขาก๊อปปี้นะ เขาก็ไม่แอบอ้างว่าเขาเป็นคนผลิตเอง แต่ชาวเขมรเขาทำได้ครับ ไม่แคร์สายตาใครด้วย ใครมาบอกมาเตือนก็โดนด่ากลับหมดแหละ แล้วก็จะมีอีกหลายๆความเห็นนะ ที่เขาจะพูดประมาณว่าคนไทยนะมันลูกเล่นเยอะ มันฉ้อโกง มันเหลี่ยม มันมีความคิดที่ไม่ดี มันมีแผนการร้าย คือรวมตัวโกงจากนิทานทุกเรื่องมาไว้ที่ประเทศไทยเลย คนต่อมาชื่อปะเรงฮา เขาบอกว่า
ปิดทางเข้าไปจนสุดประตู แล้วปล่อยให้คนไทยวิ่งไปมาระหว่างนั้น
แล้วทำไมคนไทยจะต้องวิ่งไปมาด้วยอะครับ ดูเหมือนว่าความเห็นของชาวเขมรหลายคนเขาก็ไม่ได้ค่อยสนใจกับประเพณีที่อ้างอิงในคลิปนะ ที่เจ้าของช่องเขาบอกว่าคนไทยทำพิธีกรรมแปลกๆ เพื่อที่จะให้เปิดประตูน่ะ แปลว่า FC เขาก็คงไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่ สนใจแต่เรื่องว่าจะเปิดประตูทำไมประมาณนี้ อ่ะ ชาวเขมรคนต่อมาชื่อเมทิว ใส่ความคิดเห็นโหดๆมาอีกแล้ว
เกลียดเมืองไทยมาก เอาปืนไปยิงให้มันตายให้หมด
ไปโดนตัวไหนมาครับเนี่ย ช่างน่ากลัวเหลือเกิน อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นความเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เจ้าของความเห็นเขาชื่อบันกริม
ดีแล้วอย่าให้สยามขึ้นวัดเรา เพราะสยามไม่เคยยอมแพ้ที่จะยึดดินแดนกัมพูชา โปรดระวังชาวสยามด้วย ถ้าชาวสยามอยากจะขึ้นมาก็มาที่ประตูกัมพูชาเท่านั้น เพราะสยามมีจิตใจที่แย่อยู่เสมอ สยามไม่ใช่คนดี สยามเป็นโจรสลัด สยามกำลังจะเจอปัญหาใหญ่ในไม่ช้านี้ ในอีกไม่นานสยามก็จะเจอสิ่งมากมายตามมา รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในสยาม ไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งกรรมที่พวกมันทำกับชาวกัมพูชาได้
ล่าสุดถูกไล่ที่ไปอยู่ในป่าแล้วครับ โดยรัฐบาล ข้อหาทำปราสาทเลอะเทอะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ